ของท่าน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ ณอุโบสถวัดพระธรรมกาย
อัญเชิญสัญ ของพระ
ได้จัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร
ท่านวรรณชัย
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เข้าสู่
มีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสมณศักดิ์ ตั้งพระครูสัญญาบัตร แก่พระครูสมุจรินทร์ รัตนวณโณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดภาวนาโซ สาธารณรัฐเกาหลี เป็นพระครูสิทธิรัตนวิเทศ เทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโท และพระสังเวียนอัตตธโม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโซโลมอน หมู่เกาะโซโลมอน เป็นพระครูวิเทศสันติคุณ เทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโท โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระครูสิทธิรัตนวิเทศ และพระครูวิเทศสันติคุณได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพรสการะแด่ท่านประธานสงฆ์ และถวายพานดอกไม้แด่พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จากนั้นพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้อ่านสัญญาบัตรพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ทางด้านคุณสมเกียรติสรลำ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อ่านสัญญาบัตรของพระครูวิเทศสันติคุณ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถา จากนั้นพระครูสิทธิรัตนวิเทศ และพระครูวิเทศสันติคุณ น้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรม แด่พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง ท่านประธานสงฆ์ และพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญชัยมงคลคาถา ร่วมกับท่านผู้มีเกียรติ และในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้กล่าวสมโภชนียกถา ก่อนที่พุทธศาสนิกชนผู้ร่วมงานนะครับจะได้ร่วมกันมุทิตาสการะแด่พระครูสิทธิรัตนวิเทศ และพระครูวิเทศสันติกุลครับ ในช่วงนี้เรามาติดตามโอวาทของพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ได้เมตตามอบให้ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
วัดพระธรรมกาย มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีพระครูใหม่เกิดขึ้นอีกสองท่าน นี่ก็เป็นผลแห่งการทุ่มเทสติกำลังทั้งกายวาจาใจในการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ตลอดภารกิจที่เราได้รับมอบหมาย ในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขยายวิชาธรรมกาย ท่านพระครูใหม่ทั้งสองท่านก็ได้ ทุ่มเท ในการทำภารกิจนี้อย่างเต็มที่ ไม่มี ย่อท้อ ไม่มีเงื่อนไข ทุกภารกิจนั้นก็สำเร็จ ได้อย่างเป็นอัศจรรย์ หลายๆท่านคงจะได้เห็นท่านพระครู โดยเฉพาะพระครูจรินทร์ท่าน อยู่ใน พื้นที่อยู่ในสนามอยู่ในพิธีกรรมต่างๆ ได้ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของวัดพระธรรมกายในการจัดพิธีกรรม ให้สำเร็จลุล่วง จนเป็นที่น่าศรัทธา แด่ มหาชนทั้งหลายที่มาประกอบพิธีกรรมร่วมกัน อย่างไรก็ตามหลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ท่านก็เคยบอกไว้ว่า ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนั้น ที่เราได้มานั้น จะยิ่งเป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรา ถ้าเราได้ใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่